สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการซ่อมแก้ไขพื้นรองเท้าหลุดนะครับ อุปกรณ์ที่ผมใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะมีกาวยาง ไม้สำหรับป้ายกาวยาง เดี๋ยวเราไปดูวิธีการแก้ไขกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราทำความสะอาดบริเวณจุดที่เราต้องการจะติดกาวยางนะครับ อย่างรองเท้าของผมจุดที่ผมจะติดก็คือบริเวณด้านข้างของรองเท้านะครับก็คือรองเท้าไม่ได้ใช้มานานกาวก็เลยเสื่อมสภาพหลุดแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะทำการทากาวยางบริเวณจุดที่พื้นรองเท้าหลุดนะครับ ผมก็จะทำการนะครับ ทากาวยางบริเวณฝั่งที่เป็นพื้นของรองเท้าสีขาวนะครับ แล้วก็ทาตรงฝั่งที่จะเป็นตัวผ้าของรองเท้านะครับ ตรงนี้ด้วยอีกหนึ่งฝั่งนะครับเราก็จะใช้กาวยางทาลงไป พยายามทาทั่วจุดที่พื้นรองเท้าหลุดนะครับ ต่อไปผมก็จะทาจุดที่เป็นผ้านะครับ หลังจากที่ทาเสร็จแล้วหนึ่งฝั่งนะครับ ให้ทิ้งไว้ก่อนครับ แล้วก็มาทากาวอีกฝั่งนะครับ ตอนนี้ผมก็ทากาวยางเรียบร้อยแล้วนะครับหนึ่งข้างนะครับ หลังจากที่ทาเสร็จเราปล่อยทิ้งไว้ก่อนนะครับ แล้วเราก็มาทาอีกข้างนึงนะครับ หลังจากที่เราทากาวยางเรียบร้อยให้เราเช็ดทำความสะอาดบริเวณพื้นรองเท้าที่มีกาวยางติดนะครับ หรือว่าไหลออกมาเลอะเทอะนะครับให้เราทำความสะอาดโดยใช้ทิชชู่เช็ดออกนะครับหลังจากที่เราทากาวรองเท้าเรียบร้อยแล้ว เราก็จะต้องปล่อยให้ตัวกาวเซตตัวนะครับ ซึ่งกาวยางนะครับจะใช้เวลาในการเซตตัวนะครับ อยู่ที่ประมาณ 10-20 นาที เมื่อกาวเซตตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราค่อยจับในส่วนของผ้าของรองเท้า แล้วก็บริเวณพื้นรองเท้านะครับ ติดเข้าหากัน ระหว่างที่รอแห้งนะครับ เราก็ปิดกระป๋องกาวยางก่อน เพราะว่าถ้าเปิดทิ้งไว้นานๆ กาวยางจะแห้ง ต้องปิดให้แน่นนะครับ เพราะว่าถ้าปิดไม่แน่นเนี่ย ครั้งต่อไปเรามาใช้เนี่ย กาวยางอาจจะเสียได้นะครับ หลังจากที่ผมทิ้งให้กาวนะครับเซตตัวอยู่ที่ 15 นาทีแล้ว ต่อไปนะครับ ผมก็จะเอาพื้นรองเท้ากับตัวรองเท้าติดเข้าด้วยกันนะครับ เห็นไหมครับว่าถ้าเกิดเราปล่อยให้กาวเซตตัวนะครับ เราจะสามารถนะครับเอาพื้นรองเท้าเนี่ยติดเข้ากับตัวรองเท้าได้ง่ายมากนะครับ กดเข้าไปนะครับ ให้ตัวพื้นรองเท้าแนบกับรองเท้านะครับ ผมจะไล่กดให้ทั่วนะครับ บริเวณจุดที่เราทากาวไว้ พยายามบีบให้ทั่วๆนะครับ แล้วก็กดให้แน่นๆนะครับ เพื่อให้กาวกับตัวรองเท้าประสานเข้าด้วยกันนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการซ่อมพื้นรองเท้า หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ